โอ้ไปแล้วบ่นายสร้างอ่ะ นายสร้างก็ไปแล้ว โอ้ยเลิกงานแล้วฟ้าวไปเร็วๆเลย ยังหน่อยเดียวพี่น้องครับบ่ทันแล้วปานใด นะครับ อ้าวสวัสดียามมื้อแลงพี่น้องมื้อนี้อยู่หน้าเบิดมื้อ บ่ได้ไปไสพี่น้องมื้อนี้พักกันเฮ็ด แอมไม้ฟ้าเชิดล่าเถียง นะครับ แต่ว่ากะ
กูมือง่ายง่ายอยู่หามาแล้ว
ยังบ่สมบูรณ์ปานใด นายสร้างไงเพิ่นว่า ยังอยู่
มือนี่สมบูรณ์แบบ
<laughs> นี่หน้าต่างเดี๋ยวพาพี่น้องย่างเพิ่งอ้อมๆฟังนี่ก็ยังบ่ทันแล้วครับพี่น้อง แอมแล้วพี่น้องไม้ฟ้าเชื้อรามาแล้ว ขีตะเวนสิตกดินแล้วก็เลยเศร้าบาดนี้มื้ออื่นมา เก็บงาน นะครับไปได้เนาะปลาดุกขออยู่หั่นเนาะ มื้ออื่นมาเก็บงานตัวว่าซั่น เอาเอา อุ้ย ปุ่น ทางหน้า ประตู เอาไว้นี่สักก่อนนางร้านมื้ออื่นจะเก็บเมื่อว่าซั่นเพิ่นว่า
สิได้คืนนั้นที่หนาทั้งนั้นอยู่
โอ้ขึ้นทางปุ่นอีกเนาะอันเอาแผ่นเรียบใส่เนาะทางนั้นเนาะ
แม่น
ครับผม ทางนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องเหลือแต่หน้าต่าง อันนี้ก็เรียบร้อยเหลือแต่ประตู ทางนี้ก็หน้าต่างน้อย ไฟฟ้าเชื้อราครับพี่น้อง นี่ เอาเลิกงานแล้วค่ำแล้วพี่น้องบาทนี้สิไปหาแนวกินเลี้ยงได้บาทนี่ สิไปตึกแห
ปลามาปน
ไปเอาปลาเมื่อปนบาทนี่ มาพี่น้องมา สิพาไปตึกแหน้ำกันครับปุ่นพ่อใหญ่เกี่ยวย่างก่อนเหรอ ดาราประจำช่องผม อู้เหงื่อแตกเหงื่อเตียนห่อนพี่น้องสิลง ไปเอาอัน แหไปพ่อใหญ่เกี่ยวพ่อจากว่านแหก็เลยเอาแหมา อยู่นี่กะ สิทยอยลงปลาเรื่อยๆน้องนี่ก็ดีนะครับพี่น้อง แต่ว่าตอนนี้สิไปว่านน้องเทิงก่อน เก็บเบิดแล้วบ่พ่อเอ้ย
แล้วเก็บแล้วเรียบร้อยเบิด
ครับผม ตอนนี้เก็บแล้วไปพี่น้องไปว่านแหน้ำกัน นะครับไปว่านแหเอาปลาเมื่อกินเลี้ยง ไปป่นไปปิ้งนะครับวิถีชีวิตชาวบ้านอีสานบ้านเฮา มาเบิ่งทางในก่อน ลืมอีหยังบ่ <coughs> ลืมบ่บ่ลืมเนาะ โอเคเดี๋ยวมื้ออื่นมาต่อครับพี่น้อง สิเลี้ยวกับบ่เลี้ยวมื้อนี้เทิงไฟดับแน่กับพ้องกัน นี่ครับหน้าต่างทางนี้ ว่าสิให้เพิ่นเลี้ยวกับบ่เลี้ยว ยังหน่อยเดียวมื้ออื่นมาเก็บงานนะครับ นี่ใกล้จะสมบูรณ์แล้วรีสอร์ทน้อยกลางนา หรือว่าเถียงนาน้อยจานหลอยใกล้จะเสร็จสมบูรณ์แล้วพี่น้องเอ้ย เฮ้ย เบิดแล้วเนาะของเฮาเนาะ ไปไปหนองปลาครับพี่น้องบัดนี้
เอาลงหรือว่าขั้นเอา
<coughs> เออขันดาวขันดาวไฟท่านเออลงปะ เบเกอร์ เบเกอร์โอเคเบเกอร์ลงแล้วเรียบร้อยสบายหายห่วง นี่ ยังบ่หลายดอกพี่น้องมื้ออื่นมาต่อกันนะครับ แต่ตอนนี้ไปลงหนองปลาก่อนพี่น้องไป ไปตึกแหน้ำกันบัดนี้ อันนี้เอาไว้เฮ็ดมื้ออื่นต่อ บรรยากาศยามมื้อแลงลงหนองปลาพี่น้องเอ้ย ไปพี่น้องไปกันเลย เอาละครับพี่น้องมาหอดหนองปลาแล้วครับตอนนี้เจ้าของหนองเพิ่นมานำ เสียดำก็มาครับ พอจะต้นสิเป็นคนวาน พอจะแก้วสิเป็นคนงุ่มว่าซั่น เอาหมองมันบอนเลยพอเอ๋ย นี่ <laughs> อู้นั่งเศร้าเมื่อยก่อนพี่น้องย่างลัดทงมาหอดหลาย พูนกำลังสิว่านแหครับพี่น้องมามาเบิ่งกันว่านแหน้ำกันพี่น้องเอ้ย เบิ่งว่านแหปลาดุกครับพี่น้องครับ เอาแล้วพอต้นมาแล้วพอจะแก้วน้ำก้น หาแนวกินเลี้ยงเพิ่นว่า สวดลวดเดาเดา สวดลวด โอ้ของถุงเสือ <laughs> ของเสือเจ้าของ โอ้ยบ่ถอดเสือดอกเอาบ่ไปหยังดอก ผู้ยพุ่นบ่อนอยู่พุ่นพ่อแก้วพุ่น พุ่นบ่อนสนาเจ้าพุ่น
ลมก็ไปลมพ่อลมบ่
ว่าแต่ลงน้ำมันบ่อนเราได้ปลานั่น โอ้ยคักแล้วได้แนวกินเลี้ยงได้แม่ปู่เอ้ยขอได้เด้อ มามาเจ้าของหน้ามาพี่ มานั่งพี่มานั่งพี่เจ้าของหน้า เจ้าของน้องอ่ะเสียแบงให้ป้นดอกหน้า <laughs>
แบ่งให้เจ้าของ
แบ่งให้มามามาสิแบ่งให้ป้นดอกมา <laughs> หาหาปลาไปกินเลี้ยงพี่น้อง มันบ่พ่อแก้ว
บ่ได้
โอ้ยเอาไหมเอาไหมสนะ
มาแล้ว
เอามองมันบ่อนพ่อเอ๋ยแต้วบ่ได้จ้อย
เลาะไปน้ำปลาหยาน่ะนะ
แล้วไปหาเราก่อนบัดนี้พี่น้องเอ๋ย อ้าวใส่น้ำกับบ่ท่าน พ่อแก้วจัดการแล้ว
เออ
ลึกบ่ลึกเดี๋ยวผมไปรัด เอาบ่บัดในบ่เดี๋ยวไปหาละเด้อบัดนี้เด้อ ไปจังไหนพ่อแก้วไปตะคืออยู่บ่พ่อ นี่เอาก็ต้องไว้ทาแล้วนี่
ปลาบ่เกี่ยว
<laughs> งุ่มแล้วพี่น้องครับ พ่อแก้วงุ่มแล้วพ่อต้นยืนซ่อมอย่างเดียวเลยทั้งบุญ
ไฟมันก็จวดเจียดจวดเจียดอยู่
โอ้มีไฟอยู่เป็นบ่เอาลองงุ่มเบิ่ง
ว่ามันหักมันบ่เจียว
ปีงหลายเท่เลยแหละน้องนี่อันตรายขนาดนี้ปีงนี่ สุเลมาลงสุเลมาลงสอนเมื่อนั้นโว้ยทั้งสอนทั้งเรียน ปีงหลายอยู่ได้
เนี่ยเนี่ยพวก
นั่นนั่นนั่นบ่อนน้ำกวนเจ้าเลยนั่น
โคตรอยู่มันหัก
บ่อยู่บ่พ่อ
มันเอาบ่ทันติมันแหมันบ่
เอาห้าวเบิ่งดูสัน งุ่มบ่พอห้าวเบิ่งห้าวเบิ่ง
นอนเท่านอนเท่า
หาแนวกินเลี้ยงสิได้แนวกินเลี้ยงบ่น้อพี่น้องเอ้ย
แล้วหยอกไปจัก
กลางทงกลางทาขอเราล่ะบ่ขอเราแน่ ขอปลาในเด้อในตัว
อ่าเห็นบ่
นั่นงาไผ่งาไผ่ เอ้าว้าวเขาตัวนั้น มีแตะนู่อยู่บ่
แต่เขามันก็ติดโลดนะป่า
บ่ดีเลยบ่พ่อ
บ่
โอ้ย เอาไหมเอาไหมเอาไหมพ่อเอาไหมเอาไหม สู้ๆเขาต้องได้ป่นละมื้อนี้ เฮ้ย ตลาดก็บ่มีแล้วบ่ได้ไปตลาดจักอยู่ไสตลาดก็บ่มีแล้วซุมื้อนี้
เอ้ย
หากินเอาน้ำปลาอันน้องนี่ล่ะเฮา
ใช้ปีกบ่มีพอโตมาแล้วแม่ลง
ว้าน่ะท้าทายขนาดปิงบ่มีจักโต
อ่า บ่มีก็มีจับแล้ว
<laughs>
โอ้ย
โอ้ย
โตมันเลยบาด
โยนแหลงน้ำละบาดนี่ เอา
แต่เก่านั่น เหยียบแหมนก็แล่นต่ำแล้วป่า
มาลุ้นซอยมาลุ้นซอยกันครับพี่น้องครับพ่อใหญ่แก้วสิได้ปลาบ่มื้อนี้ สิได้กินแลงบ่ครับพี่น้องครับ เอามันได้เด้อพ่อเอ้ยขายหน้าขายตาเพิ่นได้ เออหัก บ่แม่นเหยียบใส่ตมไว้บ่น้อ
บ่ บ่มี
เจ้าของหน้าเพิ่นนั่งเฝ้าบ่แม่นเหยียบบ่พอเลยบ่ เอาตายแล้วเด้มันสิได้กินปลาเนาะมื้อนี้เนาะ
บ่ได้ดอก
ได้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 มันต้องได้มันต้องได้พ่อเอ๋ย
ปลาดินอยู่พุ่นนี่
จอบเอาบ่พ่อ
ปลาของ
จอบบ่อนเอาบ่พ่อ
โอ้ธรรมดาบ่น่าสิพลาดปาน
นั่น
พอลูกแก้ว
เอาเฮ้อเอาไหมซะนะ
ดินก็บ่แม่นว่าดินอ่อนเด้ดินแข็งๆเด้
ดิดอยู่เพื่อนนั่นบ่โอ้บ่มีขี้ตมเลย
อือ อืมขี้ตมน้อยเดียว
ครับ เอามาเบิ่งครับพี่น้องครับ พ่อแก้วเราสิหมานบ่มื้อนี้ครับพี่น้อง <laughs> เป็นตาบ่หมานบ่โลว่าซั่นเพิ่นว่า จอบ่อนเอาพ่อ บ่อนบักหลายนึงได้พ่อเอ้ย
พูดมันอยู่ป่าหญ้าป้อง โอ้โหอยู่ป่าหญ้าป้องพุ่น
ลูก ลูกน้องบ่มาเลยมื้อนี้ช่องที่เสียทีวีข่อยบ่โผล่มาเลยว่าที่เสียทีวีข่อยมันไปไสเนาะ
ผู้ใดยางบ่
บ่ไอ้ น้องแซนน้องแซน บ่เห็นเลยมื้อนี้ปกติสิมาเล่นนำแล้วมื้อนี้บ่มา
เข้าใจเข้าใจลุงแก้วฮะ
เขาเจ๊เขาเจ๊ เอาเขาเจ๊เขาเจ๊ว่าแต่บ่
พุ่นมันยังอยู่ที่พุ่นตีงอยู่พุ่นป้ายหยาป้อมพุ่น
บ่ โอ้เขาหยาป่วงมาจักเนาะ อยู่นำฟังบ่พอเอา เออโอ้ยของเสืออีกแล้ว
ยิงเสืออีกแล้ว
ของเสืออีกแล้ว <laughs> ของแต่เสือ เออถอดเสื้อใส่ระบาดนี่เอา อะไรจะเกิดขึ้นบาดนี้ถอดเสื้อใส่แล้ว นี่เอามันสะใจเลยพอเอ๋ย เพราะว่ามันปีงหลายบ่มีปีงว่าซั่นแล้ววะ
บ่มี
เอาเบิ่งใกล้ๆนี่ล่ะ
โอ้ยป่า
สิมานบ่มานเบิ่งใกล้ๆนี่ล่ะพ่อเอ๋ย
ป่า ป่าขนาดเลย มันก็ออกหมดแล้วเนี่ย
หึย่านบ่ถึกบ่ โอ้ยมีแต่ย่านบ่ถึก บ่ทันได้อยู่ <laughs>
เป็นทาดอกคะแนน
ห่วยคันบ่ได้ปลากับผักกะแยงโอ้ผักแวนนั่นแหละเนาะ <laughs> นี่ผักแวนเป็นยอมเป็นยอมอยู่นี่ลาวผักแวนเราว่าหยังล่ะหึ
ปลาธรรมดามันก็ต่ำ
อืมอันนี้บ่เติมเลย มันมีอีกน้องเทิงบ่เด้ น้องเทิงพุ่นและน้องหม่องเป็นเปลี่ยนพุ่น สิดีกว่าว่าจักเนาะ เบิ่งตัวนี้ก่อน ปกติมันคือต่ำโลดอันนี้คือบ่ต่ำแหเนาะเนาะ เอา อยู่นี่บ่ปลาอยู่นี่บ่ มาลุ้นเบิ่งมาลุ้นเบิ่งพี่น้อง
<laughs> ลุ้นเบิ่ง
ลุ้นเบิ่งครับผม
ปลาทีนี้ว่า ปลาบ่ได้เลี้ยงไว้เนาะ
เออบ่ได้เกลือเหยื่อได้แล้วปลาธรรมชาติเด้
ปลาธรรมชาติ
เอาสู่ต่อไปพ่อแก้วสู่ต่อไป นี่ทั้งนานี่ <laughs> มันสิบ่อนไปเรื่อยดอกคุณนะ
สู้เนาะ
ครับผม
สู้
มันต้องได้พ่อเอ้ย
เออ
เอาพ่อเอาเอาพ่อเอานี่
นี่สิไปหอดใส่
ไปหอดสายปลานี่ ปลาหรือคนมึงจะไปหอดสายคน <laughs> สู้แล้วสู้แล้ว
ทางหลัง
ใส่ล่ะสู้แล้วบ่พ่อ
สู้ทางหลัง
สู้ทั้งหลัง
<laughs> ตีนพุ่นละสู้
โอ้เอาแล้วเอาแล้ว คือแล้วคือแล้วคือแล้วอาจารย์เพิ่นว่าดอกนี่
แต่ว่า
ห้าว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  ใส่ละพ่ออยู่ใส่ละพ่อ
ท่านเห็นอยู่
ใส่ละพ่อยายแก้วเอ้ยอยู่ใส่ละพ่อยายแก้ว
ไปแล้วตัวหนึ่ง
หึ
ตัวหนึ่งขึ้นไปแล้วเบิ่งส่ง
โอ้กระโดดต้องไว้ว่างั้นน่ะบ่
เออ <laughs> โดดดอ้ง
โอ ยหนอหนอหนอ ไปแต่ได้ปนแรงบ่หนอพ่อเอ้ย ให้ได้
ว่านี้บ่ทันเห็นเลย
ให้ได้ปนได้เด้อพ่อเด้อ <laughs> เอาห้าวพ่อห้าวห้าวเบิ่ง มาลุ้นบาดห้าวพี่น้องเอ้ย
อ่า
คือบ่นั่นเอียงบุยบุยอยู่นั่น
น้ำพุด
โอ้ยเนาะ ไปแต่ได้ปนบ่เนาะพ่อเอ้ย ฮึบ
บ
มิด
่
จีรี โอ้ยอย่าท้ออย่าท้อสู้ต่อไป
น้องมึงยางอ๋องเด็กบนแท้
หนาเงือดบ่พ่อ เออ
บ่เคยพลาดกับพลาด
บ่เคยพลาดก็พลาดว่าซั่นบาดนี้เอาน้ำน้องน้อยๆนึงว่านแหบ่ได้พี่น้องเอ้ย <laughs> น้องน้อยๆบ่ได้ปลาบัดนี้พ่อใหญ่แก้วเครียดแล้วบัดนี้ โอ้ยสิบ่ว่านฮอดสองทุ่มพุ่นติพ่อ
เริ่มกดดันแล้ว
กดดันแล้วกดดันแล้ว เอาพอเอาเอาตรงนี้ละนี่โอ้ยคือแท้ๆมันแท้ๆบาดนี้เอาเอา มามามาลุ้นแล้วลุ้นแล้ว มามามาลุ้นน้ำกันมาลุ้นน้ำกัน
บ่ทันเห็นอยู่เดียวเลย สิได้หรือสิบ่ได้เลยแล้วแต่พ่อใหญ่แก้วได้บาท
มาเบิ่งน้ำกันมาเบิ่งน้ำกันพี่น้องบัดนี้ คือแล้วคือแล้วคือแล้ว
จำเดียวหักบ่เห็น
ตามอยู่บ่เห็นว่าซั่นพ่อใหญ่แก้วว่าเอาพ่อใหญ่ต้นนั่งเฝ้าเจ้า อืม มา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 เบิ่งน้ำกันบัดนี้คือๆแล้ว เอาเป็นจังไดก็บาดนี่
บ่ไปทาหรอก
แน่คือว่าต่ำเหียแล้วว่างั้นโอ้ยอุตส่าห์มาลุ้นน้ำกันแหม่ โอ้ยบ่คือละพ่อโตนเอ้ยพ่อแก้วก็ไปอาลาดแล้วเอาสิไปหนองพุ่นเฮา
น้องไหม
หนองไม้หนองไม้หนองอันหนองท่านหนองหนองบักอันพุ่น หนองฟาร์มงัวพุ่นจักสิได้ไปกินแรงกันซั่นบ่ได้เลยไปไปมันสิค่ำ ไปไปเก็บแหวไปพ่อแก้วไป ไปพุ่นตัวผมว่าบ่คือแล้วล่ะ คันจะได้ปลาดุกไปป่นต้องไปเอาอยู่พุ่นเพราะว่าเมื่อน่ะบ้านก็บอกได้บักหลายนึง ไปไปไปง่ายง่ายง่ายพี่น้องง่าย โอ้ย มาพี่น้องมา ง่ายไปพุ่นดีกว่าครับอยู่นี่บ่คือเราค่ำแล้วสิตะเวนสิตกดินก่อน ไปไปพ่อไป
นี่น้องแม่ล่ะ
โอ้ยว่าเป็นบ่มีผู้ใดอยู่เถียงอยู่อยู่ตัวนี่
อยู่อยู่อยู่
เฝ้าเถียงผู้เดียวอันเด้อันไปไสเสียอันเพิ่น
เขาเมื่อในบ้านแล้ว
ว่าอัน ไปพุ่นบ่มีบ่หมานเลย
โอ้โหโอ้
บ่ได้จักตัว
ย
ก็เลยว่าโอ้ยคิดพ่อเถียงนี่เด้มาแล้วทีมงาน
บ่คือบ่คือ
เสียเหลี่ยมเบิด
พ่อยายแก้วบ่ยอมว่าซั่น ไปเดือกน้องเสียอ๋องเพิ่นว่าซั่นว่า
เออ เอาเอา
เออ เอาหัวเขาคอกแล้วตัว
อันเปิดไฟเลยเด้อนั่นเอาเขาเอาเขาแล้วเอาเขาแล้ว
ไปไปซั่นเอาแหก่อนเอาแหก่อน ไปไปเบิ่งน้ำกันเฮา
ไปไป
โลกน้องโลกน้องหมอเก่าเฮาพุ่น
เขาก็ขึ้นมา
บ่
ไปอันนั้น อาบน้ำเล่น
โอ้
เออ
เนี่ยพ่อแก้วแหแหพ่อแก้วแหเฮาไปลุยเลยเฮาบัดนี้
เออ
ค่ำแล้วค่ำแล้ว
ไปเด้มันสิคำก่อน
นี่มาหาเจ้าของเถียงเพิ่นลุยเลยบัดนี้เฮา
ไปไปไป
ไปพี่น้องไป ไปลุยหนองปลาดุกเฮาหนองเทิงเด้อพอปลาดุก หนองไตมันสิมีปลาจระเม็ด หนองเก่าเฮามื้อนั่นล่ะนี่ <laughs> คักหลายพี่น้องเอ้ย หาหม่องหนึงบ่ได้มาเอาหม่องนี้พี่น้อง บ่เป็นแนวกินแรงเด้ต้องจำเป็นแล้วครับพี่น้องครับ มามาน้ำกันครับ นำมาเด้อพ่อแก้วนำมาเด้อ อ้าวพี่น้องฮอดแล้วบาดนี้ น้องนี่ละน้องปลาดุกเฮาบาดนี้เพราะจะได้ปนแรง มาพ่อแก้วมาเจ้าบาด
มาทางนี้ที
มาแก่ มาแก่นาลาพี่น้องเบิ่ง <laughs> อยู่หวานบ่ได้จักตัวพี่น้องเอ้ยไปตะลิตวน ลงได้บ่ล่ะพ่อ พ่นบ่อนอยู่พุ่นเห็นบ่พุ่น เอ้ย ขันน้องนี่พอได้กินอยู่ปลาดุกนั่น น้องเสียอ๋องเสียอันเพิ่นนี่
บ่อนนี่ไสแล้วบางหัน
นี่ละอยู่หมองบัวนี่ละเลาะๆบัวนี่ละ เอา นี่ตัวนี้คือ แห่ห่าวแห่ห่าว ห่วยผู้หนึ่งวานผู้หนึ่งห่าวบ่เดี๋ยวนี้ <laughs> ผู้หนึ่งวานผู้หนึ่งห่าว
โอ้หลุมปลาดุกกินเนี่ยเด่น
เออปลาดุกอันเพิ่นเขามาเล่นเคียงเด้เพิ่นเล่นเคียง
มันห้อยรอฟังเบิดเท่านั้นนะ
ค่อยๆห้าวพอได้เลยเด้เมื่อนั้นค่อยมาครับเสียหวังเพิ่นโอ้ยบักหลายหนึง แต่ปลาดุกหน่อยพอดีกำลังปนมื้อนั้นได้ไปปนได้ต้มใส่น้ำปลาแดกแซ่บๆมื้อนั้น เข้าท่าเลย
ต้องมองแล้วจวดจวดแล้ว
จวดๆแล้วสองหม่อง ไปสองหม่องแล้วมื้อนี้ได้บ่ได้จักหม่องว่าติแต่วันนี้ก็ฮอดตามา อืม เอาพ่อใหญ่หนึ่งถือกระตองพ่อใหญ่หนึ่งถือเหีย คือส่งสิได้แต่ถือกระตองถ่าแล้ว
จ้าเอ๋
เป็นไงพ่อ
บ่มีพอ
โอ้ยพ่อใหญ่แก้วบ่หมานเด้อแนวนี้
โอ้ ย นี่นี่เขาเลาะฟังนี่
มันอยู่
นี่เลาะฟัง
เออเอาเอา
มันจะความบ้าบัวบ่สิงมบ่
มันหกมันหก
เอาเลาะเบิ่งเลาะเบิ่งซั่น
เลาะฟังนี่
เอาเอาไปทางไหนพ่อ
เออย่าง
จอบไปเรื่อยๆ
เอาจอดไปเรื่อยๆว่าซั่นโอ้คือบอกคอยแต่ย่านปลาตื่นบ่คือย่านบ่ได้
นั่นดิ
ย่านนาลาบ่พ่อใหญ่แก้วนี่ <laughs> เอาแล้วพี่น้องพ่อใหญ่แก้ว พ่อใหญ่แก้วเสี้ยนปลาย่านนาลาว่าซั่น
เออบ่ได้เลย
เออพ่อใหญ่ต้นก็คู่อยู่นี่ได้เด้อได้เด้ออยู่
ผ่านเลย เฮ้ย
เป็นตาได้บ่ซั่น
บ่เคยพ่อ
ขนาดน้องนี่ยังสิได้บ่ซั่นนี่บัดนี้เอาเอาเอา
เออ เอาเบิ่ง
เอาเบิ่งพ่อเบิ่งเอา
อ๋อรุ่น
เจ้าของ เจ้าของเถียงเพิ่นว่าแต่ขึ้นไปบนมาสอนกุ้งว่างั้น
โอ้ผมอยู่
อยู่ไสก็
เออเดี๋ยวจังไปเอา
อยู่บัวโอ้บัวกันความบ่วิดก็บ่ได้เด้
ไล่ไปซะก่อน
เมื่อนั้นดึกกับเสียวังเพิ่นโอ้ย ต้องขาวเป็นแว่นพันวันเลยน้องนี่ล่ะ เป็นไดพ่อ
บ่ถือพ่อโต
มันบ่ได้ยินคันได้ยินน่ะถูกอยู่ ดัดๆๆถูกเลยเอาประตูนว่านว่าซั่นพ่อแก้วสิห้าวว่าซั่น
บ่เพิ่นห้าวก็ได้
โอ้เพิ่นห้าวเลยบ่
เออ
สวด นาน เอาแล้วพี่น้องเอาแล้วสิได้กินแรงบ่น้อมื้อนี้เนาะ
เพิ่นเอาจริงเด้พญาแก้วบ่ได้บาดนี่ อ่า
<laughs>
ไงเพิ่นว่าเบิ่งดูฝีมือ
ยายต้นเอาตัว
อ่า
เอาจัดไปซั่น
เรื่องนี้เป็นเรื่องพญา
ค่ำแล้วเด้อพ่อเอ้ย <laughs>
เบิ่ง
เอาเบิ่งห้าวขึ้นมาแล้วพี่น้องมันสิตำแหดอกพ่อครับมันถือคือจังมื้อนั้นกับอ๋องนั่น
บ่ตำห่วย
ตำเด้คันถือปลานั่นๆๆโลดเด้
แม่นอยู่ ปลาคนกลัวแล้วมันเข้าแล้วหั่นเข้าบัวแล้ว
เออนี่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 บ่อนอยู่ทางหน้าเจ้านี่นี่ลักษณะนี่ปลาดุกสิบ่อนจังซี่ล่ะนี่ ซื้อนี่ ดิดๆๆไปสิล่ะมันบ่อนบ่ใหญ่เด้ปลาดุก
ไปเอาหันหน้าหาเอา โอ้ย่างไป
เขาบัวบ่
เออ
เอาใส่พ่อแก้วเอาใส่สี่เป้า
นี่ละ
พ่อแก้วสี่เป้าแล้ว
หอบเอาเลยบาด
โอ้ยหอบเอาเลยหากบัวนั่น <laughs>
บ่จ้อนจ้อนเขามันเขา
หอบเอาเลยหากบัวบ่แม่นปลาเด้หากบัวหอบเอาเลย <laughs> นี่นี่นี่บ่อนอยู่ทางหน้าเจ้านี่ เนี่ยอยู่กลางๆนี่พ่อ
เอาหันบ่พอ
อยู่กอบัวบ่ค่อยได้ดอกมื้อนั้นอ๋องไปก็บ่บ่บ่ได้เพราะว่ามันมันเลิก กอบัวมันเลิก พี่ทางหน้าเจ้าพี่สิคือเด้ เออเป็นตาคือแล้วบาดนี้
อ้าวเลย
โอ้โหไปยัง
โอ้ผู้หนึ่งหวานผู้หนึ่งห้าวเอาสลับกันว่าซั่นสองเฒ่าเพิ่น
คือบ่จอดบ่แจ้ ไฟก็บ่มี
ต้องตำแหซะก่อนจังสิฮู้ว่าติดน็อกๆๆๆแล้วตัว
เออแม่นอยู่
ใส่กับเสียหวังเพิ่นมื้อนั้นน็อกๆๆๆโลดเด้
แหขาดอยู่เดี๋ยวเบิ่งส่ง
แหขาดจะได้หขาดก็สิเห็นตัวพอ
บ่เห็นเลย
ขาดที่น้ำปองคักแน่
โอ้ยบ่ต่ำเลยติ
ยามมานี่ติเด้อ
เอาบาทเดียวบ่ เอาบาทบัวนี่บ่ โอ้ยไปแต่ได้กินบ่น้อมื้อนี้น้อ <laughs>
เต็มเต็มเลยแถวนี้
เต็มๆเลยบ่บาดนี้
เดี๋ยวบัวมันมาทั้งสี่โลด
เอาเอาเบิ่งดูกอบัว
เออบ่โพสก็ได้
อืมบาทนี่
ไล่ทั้งนั้นปลด
คือบ่บาดนี้ความบัวละบาดนี้
บาทมันนี่ดอก
เอาเบิ้งพี่น้องบาด
เอาเบิ่งพี่น้องบาดนี้ว่าแต่พ่อใหญ่แก้วว่า คันบ่ได้บาดนี้ก็เบิดสิทธิ์แล้วบาดนี้ว่าติ
คิดแล้ว
บ่หมานแล้วมื้อนี้
พ่อใหญ่แก้วบ่มีหยังโลด
เฮากลับไปบ้านเอาปลากระป๋องบาดนี้ <laughs> ปลากระป๋องอยู่รถบักหลายนี่ <laughs> โอ้ย เอาเอาเฮือกอบัวแล้วพี่น้องบาดนี้ เอาเบิ่งสิหมานบ่หมานก็บ้างนี่ละ
ครับบ่ได้นี่
ก็คือบ่ได้
บ่มีหม้องเอา
<laughs> ครับบ่ได้ก็คือบ่ได้ <laughs> เบิดสิทธิ์แล้ว สงสัยสิได้ไปบ้านปลากระป๋อง <laughs> เม็ดซีรีบาทนี่เรียบร้อย สงสัยสิได้กินปลากระป๋องอีหลีล่ะพี่น้องเอ้ย
เออบ่ได้กินเลย
โอ
มื้อ้นี้ยอมยอมยอม
ย ยอมบ่
อ่ายอม
เอา พี่น้องเอ้ยมื้อนี้พ่อแก้วกับพ่อต้นยอมครับ
ทำบาปบ่คืน
โอ้บ่ได้กินเลยพี่น้องเอ้ยวันนี้ไปปลากระป๋องบุละเฮา เมื่อเมื่อเมื่อพี่น้องครับเอาคลิปนี้ขอบคุณหลายๆพี่น้องบ่หมานมื้อนี้ ไปกลับบ้านเฮาปลากระป๋อง <laughs> ไปเมื่อบ้านพี่น้องครับขอบคุณหลายๆครับ